นมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
เจริญพรคนมีโชค ได้ล่ะ
มาตามนัดแล้วครับผมพระอาจารย์โอ้ยพระอาจารย์เฮ็ดเวียก
โอ้ยเมียบ่มีอารมณ์เมาแล้วล่ะ
พระอาจารย์เฮ็ดเวียกเพิ่งจะขึ้นมา กวดตาดตั้งแต่ตีสี่บ่ครับ
อืม
พระอาจารย์ก็บ่โทรไปบอกผมเนาะเอ้ย
โอ้ยอย่ามาเว้าตอนบอกให้มาแต่ตอนไหนจักโมง
กตีห้าผมว่าผมออกจากบ้านตีห้ามาฮอดนี่หกโมงตีห้าห้าตีห้าห้าสิบแปด
อืม
มาฮอดนี่หกโมงหนึ่งนาทีครับ <laughs>
อย่าอย่า
พระอาจารย์ผมตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่งผมนี่ครับเมื่อคืนเนี่ย
โอ้
คันนิ่งย่านตะบลุก
เออ
ตัดใจแต่เรื่องส่วนไปฟังล่ำอยู่อำเภอ
อืม
บันแดงพิบูลรักษ์
อืม
บ่ไปย่านบ่ตื่นย่านตื่นบ่ทันตีห้า ตื่นขึ้นมาตีสามครึ่งเอ้า ยังเดึกๆอยู่ตัวนี้ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีห้า
เท่านั้นน่ะ
ครับนานาฬิกา
จุดพุทธเท่านั้นน่ะ
จุดปุดบ่หลังจากนั้นนอนบ่หลับอีกจักเทื่อครับพระอาจารย์
แล้วกระดาษดูสิเลย
พระอาจารย์เฮ็ดหยังครับ
มา กระดาษมาดู
โอ้มือนี้พระอาจารย์เมื่อยการเว้าหลายสิเขียนเลย
มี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  เขียนใส่ๆเลย
ผมอันนี้ผมเปิดให้ครับผมบอกแล้วว่าพระอาจารย์เวลา พระอาจารย์กวาดตาดพระอาจารย์ กวาดแห้งโพดเฮ็ดเร็วเฮ็ด มันก็เลยเมื่อยครับผม
มันบ่
ครับ เอายับยับลงอีกจักหน่อยครับ
มันบ่
ครับเว้นไปสามบรรทัด
ตัวใหญ่บ่
เอาใหญ่เติบครับ ใหญ่ให้ เอฟ ซี เบิ่งออกครับ โอ้ยพระอาจารย์เขียนตัวใหญ่ครับแท้
เอาตัวใหญ่สิโลด นั่น อ่า
เมื่อนี้ พระอาจารย์ไขว่า เมียแห้ง นะครับแทบจะเว้าบ่ไหวแล้ว
อืม มันอยู่ในหันมัดเด้อ
ฮะ
อยู่ในหันมัดเบิด
อยู่ในหันเบิด
อืม
โอ้ บาทเนี่ย เพราะมันสิครบเก้าโตคุณบ่ครับอาจารย์ครับ
เอ๊ะ ไอ้ปัญญามันฮอดเก้าตัวคนนั้น
วันที่หนึ่งมีนา
แต่ว่ารอบมันก่อนมันสัญจรบ่
อ่ะเลขสัญจรสงขลาครับผม
เพิ่นสิมาเปลี่ยนสงสัยกินเพิ่นสิมาเปลี่ยนแต่ว่าเปลี่ยนบ่ท้ายย่านแม่นนั่นใส่ตัวเก่าอยู่มั้ง อันนี้เพิ่นเขียนมาให้จังซี่ล่ะ หัวอัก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 อยู่เมื่อคืนนี่ หัวหัวลมเสียหัวลมดีบุ ใครตัวเพิ่นบ่ว่าให้อีก
ปูมาแล้วปูหัวอย่างเดียวหัวเราะ
อืมแล้วก็ยื่นอันนี้ให้นะ
อยู่ในนี่หมดเลย
อืม
โอ้แสดงว่า
อย่าซัว
อย่าซัว <coughs> ปูว่าผู้ใดเนาะบาดนี้เนาะ
ว่าให้บักสัมภาษณ์อยู่นี่แหละ
<laughs> จับบ่ถือบ่ครับ
อืม เขียนเขียนสี่เหลี่ยมไปนะกรอบไปนะ
อาจารย์ครับ
อืม
ผมเขียนเป็นโตเลยได้ป่ะครับเนี่ย
เนี่ยจะเขียนกันมันหลายก็จะว่ากัน อยู่ในหัน
อยู่ในนี่หมด
ทั้งบนทั้งล่าง
อาจารย์เอาสีชมพูเดี๋ยวครับ
นั่น
โอ้ว่าสีชมพูมันอันนี้ครับมัน
เขียนทับอะไรตัว
มันมันทะลุครับมันทะลุ
โอ้ไง
อยู่ในนี่หมดอย่าซัว ความหมายของปูก็คือเอาให้เป็นเฮ็ดให้เป็นเอาให้เป็นนะครับ อย่าพากันโง่หลายอย่างประมาณนี้ครับ โอ้ยปูเอ้ยปูก็ครับอย่าปิดอย่าบัง ปกตินี่ถ้าเป็นเลขสัญจร นะครับถ้าเป็นเลขสัญจรนี่ปีที่แล้วไม่พลาดสักงวด นะครับปีที่แล้วนี่ งวดนี้ก็ กลับมาเลขสัญจร งวดแรกของปีหกเจ็ดนะครับปีมังกร นะครับ งวดที่ผ่านมามีเก่าครับบ่มีเนาะโอ้ยเก้าเก้าห้า
เอาจะบอก
ครับ
เขียนไปหลด
เอามาเนี่ยอาจารย์ไข่ว่าอาจารย์ไข่ที่จับให้ครับ ปีมังกรอย่าทิ้งเก้า อะครับผมอาจารย์ อาจารย์เศร้าเมื่อยก่อนก็ได้ครับผม
สา หกเจ็ด
ครับ
แล้วก็ โอ้ยเมื่อยหายใจบ่ค่อยทั่วท้อง เดี๋ยวใจเย็นๆเนี่ย
ผมใจเย็นอยู่ครับ <laughs> ผมยังไม่ได้เมาอย่างเลย
ศูนย์ เก้าสาม ศูนย์เก้าสามกับหกเจ็ด หาบ่พอเรื่องหกเจ็ดเนาะจักเจ็ด ศูนย์เก้าสามจักอยู่ไสที่บ่เนี่ยเดี๋ยว โอ้โห เขียนใส่ไหมหกเจ็ดน่ะ
ผมกำลังคิดว่าจะเขียนต่อกันหรือว่าจะเขียนลงมาทางใต้
เขียนลงล่าง
หกเจ็ดนะครับเนาะ
อืมสำนั่นน่ะ
แต่ว่างวดนี้เป็นเลขสัญจร
อืม
อย่าเพิ่งลงทุนใจเย็นๆ
อืม
ถ้าโดยปกตินะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าอีที่ท่านใดเห็นแล้ว มักเด้เลขตัวนี้ สิไปหาหยิบหาจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนกับว่าเป็นหยัง
อืม
นะครับ
ไปก็จะจับเอาก็จับเอาในกรอบสี่เหลี่ยมนั่นล่ะ เอาคือว่าเว้าหั่นนี่
ให้ เอฟ ซี เบิ่งตัวครับ
เอฟซีเบิ่งก็เว้าในแหม่คือเงียบเสมอนี่
<laughs> อาจารย์พาเงียบ
โอ้ ใหญ่
<laughs> ผมก็เมื่อยคือกันนี่ครับผมอาจารย์
อันใจบ่ทั่วท้อง อันล่ะซำนี่ล่ะ บ่มีหยังหลาย
ปูมาหัว นะครับมาหัวเราะ หัวเราะหัวเราะใส่หน้าพระอาจารย์ นะครับแล้วก็ยื่นกระดาษให้เอาเอาไป อยู่ในเนินเมด
อย่าซัวเลย
อย่าซัวหลาย นะครับเอาเอาไปอยู่ในนี่เมด อยู่ในนี่เมดอย่าซัวหลาย
มันมันอันที่ว่าจะซัวหลายบ่แม่นได้ว่าให้ญาติโยมมาให้ เอฟ ซี เด้ว่าให้พระอาจารย์
ครับ ว่าพระอาจารย์จับบ่ถือ
อืม
นะครับ
ว่าอยากเถียงค้านเถียง
<laughs> อันปู่สิหมายความ ปู่สิหมายถึงอันรอบสุดท้ายที่ปู่มาบอกว่าให้ซื้อตัวเก่าเลยบ่ครับอาจารย์
อืม
พระอาจารย์กับพันลืมไปคิดพ้อปกติทุกงวดนี่สิคิดพ้ออยู่ที่ถ้าว่าตัวเก่าสิสิคิดพ้อเนาะ
มันเด็กยังว่ามื้อมันเด็ก
พระอาจารย์ตกใจนะครับเซอร์ไพรส์แห้งอึ้งคนมีโชคมาแต่ตีห้า
อืม
นะครับก็เลย ก็เลยคิดสมองก็เลยบ่
มันบ่แล่นเลยนะ
คิดบ่ทันนะครับว่าตัวเก่าตัวเก่าให้ว่าบ่ทันได้คิดนะนะ
อืม
ตอนที่ผมเข้ามานี่พระอาจารย์เพิ่งจะฝันแล้ว
บ่ทันได้คิดหยังนี่
บ่ทันได้วิเคราะห์
ตื่น พอดียินเสียงโทรศัพท์มันรับมันก็ เปิดประตูมาโลดนี่
<laughs> โอ้แสดงว่าผมเป็นตัวคัดลาบนี่แบบนี้
อืมถ้าแม่น ถ้าแม่นนั่นจุดเทียมมันก็จะได้ไปไปย้อนหลังงวดงวดก่อนพุ่นแล้ว
ครับพระอาจารย์สินั่งคิดนั่งพิจารณาแม่นบ่ครับ
อืมบ่ อืมไปซื้อตัวมันใส่ซื้อตัวเก่าเนาะอืม
ครับ แต่ว่าอันนี้พระอาจารย์ฝันแล้วปุ๊บคนมีโชคมาปลุกทันทีบ่ทันได้วิเคราะห์นะครับ ปกติถ้าปู่ว่าตัวเก่านี่พระอาจารย์ก็สิพูดแล้วเร่งไปหางวดเก่างวดก่อนตลอดเด้ มานี่ผมกับเริ่มคิดพ้อคือกันฟังพระอาจารย์เว้าแล้วก็ได้
น่ะมันมาซามันมาเศร้าโหดมันเป็นซั่นล่ะ
ก็หกโมงเช้ากำลังดีนะครับเนาะหกโมงเช้า
อืม สัตว์บ่ได้เห็นเพิ่นโยมเห็นนั่นบ่
ชัดอยู่ดีครับลอง F
พิจารณาว่า
เอฟซี อ่าผู้เบิ่งนำกันเด้อครับผมลอง ลองเบิ่งดูครับจับจังไดนะครับ
อืม
แต่ว่าพูดถึงนี่
อันนี้คือพระอาจารย์จำให้เป็นแนวทางซื่อ
ครับ
ใครมักไปก็จับเอาโลดมันมีส่ำนั้นน่ะ
หกสามเจ็ดได้ป่ะครับผมอาจารย์
ได้มันมีเลขอยู่ห้าตัวอยู่หั่น
มีหกมีเก้ามีสามมีเจ็ดมีศูนย์นะครับเนาะ
เพิ่นว่าให้หมด
ทั้งบนล่าง นะครับทั้งบนทั้งล่างอยู่ในนี่หมด
ไปจับถือก็ได้ <laughs> ถึงนั่นน่ะ
ถ้าปูวาอยู่ในนั้นหมดนี่คือบนล่างอยู่ในนี่ครับ แต่ว่าถ้าปูวาอยู่ในนั้นล่ะ มันสิมีแค่บ่บนกับล่างแต่ถ้าบอกว่าอยู่ในนี่หมดคือสิมีทั้งบนทั้งล่าง
อืม แล้วมื้อนี้อาจารย์ขอโทษหลายๆบ่เว้าบ่ได้ดอกว่าเมื่อย เมื่อยอี
<laughs> ตอนแรกคนมีโชคมาถึงกุฏิครับกดออดจังได้กับบ่ดัง ออดออดบ่ดังบ่ครับ
รอดท่านหมด
ออดท่านหมด นะครับ เอิ้นพระอาจารย์พระอาจารย์ครับพระอาจารย์ครับอยู่นี่กับ มิดอ้อยจ้อย ก็เลยนั่งข้าวหนึ่งได้ยินแต่เสียงขวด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 อยู่ทั้งหมดคือเศร้าแล้วเนาะบัดนี้อิหยังมาหลอกอยู่น้ำมูนี่ อะไรแต่ว่าอาจารย์กวดตาดอยู่ในป่าพุ่น เอานะครับนอกตัวเลขต่องวดนะครับศูนย์เก้าสาม กับหกเจ็ดครับผม
ใครจะจับที่ไหนก็จับบ่รถ
งวดนี้ หกมา
อืม
งวดนี้มีหก นะครับปีมังกรอย่าทิ้งเก้า นะครับ วันนี้มีหกปีมังกรอย่าทิ้งเก้า โดยปกติแล้ว ที่อยู่ข้างบนเนี่ย มักจะเป็นล่าง เท่าที่ผ่านมานะครับอันที่ปู่เขียนไว้ด้านบนเนี่ยมักจะเป็นเลขล่าง งวดเก้าหนึ่งก็คือกันกับ เก้าศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งก็อยู่ทั้งเทิง นะครับงวดนี้สี่สามสามสี่ก็อยู่ อยู่ทั้งเทิง นะครับก็อยู่ทั้งเทิงคือกัน
ไอ้บ่นั่นก็ก็จับหกเก้า
แม่นเนี่ยผมกำลังจะว่าหกเก้าครับ
สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ไป
ครับ อ่าเจ็ดสามศูนย์
อืม หรือสามศูนย์เจ็ดไปจะจับก็จับแล้วจะจับที่นั่นน่ะ
ให้ให้ให้ผมจับน้ำได้ป่ะครับผมอาจารย์ครับ
แล้วจะจับมันเถอะ
ผมมักตัวนี้แล้วครับผม เอามานี่สรุปเลยครับผมคนมีโชคกับพระอาจารย์จับผู้ละคู นะครับพระอาจารย์จับให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้าสาม กับหกเจ็ดนะครับคนมีโชคจับเจ็ดศูนย์สามกับหกเก้าครับ
ถ้าเห็นแตกต่างก็ไปจับเอง
ครับ
นะนี่ฮะนะ
เมื่อนี้พระอาจารย์เมื่อยแห้งครับก็สั่นเดี๋ยวก็สั่นสิรบกวนพระอาจารย์สักนิดนะสันครับ
อืมแม่นแม่
ครับ
เว้าก็บ่ได้หยังบ่บ่มี
มันหันใจบ่ทัน
เออมันหันใจบ่ทันได้เว้าบ่นั่น
ครับ ถ้าเว้าร้ายมันก็สิใจขาดเพราะว่าหันใจสิบ่ทัน
อืม
ก็พระอาจารย์ก็พักผ่อนซะครับอาจารย์
อืมอ่า
ครับขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม
สาธุสาธุ